ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนวิชาสาขาช่างยนต์นะครับ ของโรงเรียนสาธิตเตรียมวิศวกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสกลนครนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมแรกก็จะพานักเรียนนักศึกษานะครับ ได้ทดสอบทฤษฎีที่เราเคยเรียนมาแล้ว ในการปฏิบัติจริงเราจะให้นักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการฝึกผ่านการทดสอบ ได้ทดสอบกับเครื่องยนต์จริงนะครับ ในการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งภารกิจวันนี้ครับไปชมกันเลยครับ
ผมชื่อนายปรีกาใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพลอุปเทศ
พวกเราเป็นนักศึกษาวิชาสาขาช่างยนต์ ปวช ปี 2 ของโรงเรียน สาธิตเตรียมวิศวกรรมและเทคโนโลยี ของมหาวิทยาลัย ราชมงคลสกลนคร วันนี้พวกเราจะมาฝึกทักษะเปลี่ยนสายพานไทมิ่ง
สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนมันไม่ยุ่งยากเลยครับ เพราะว่าพวกผมเคยฝึกมาแล้วครับ
มาดูกันครับว่าพวกเราจะทำได้ไหม
นะครับสำหรับเมื่อเราถอดฝาครอบ ของสายพานไทมิ่งออกมาได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะเห็นสายพาน นี่คือสายพานไทมิ่งนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือลูกรอกนะครับ ทั้งหมดนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งชุดนะครับ ฉะนั้นแล้วในการเปลี่ยนนะครับ ในเมื่อเราเปิดฝาครอบออกมาแล้ว เราต้องมาดูว่า mark มันตรงกันไหมนะครับ เพราะว่าการตั้ง mark ให้ตรง ถ้าเราถอดออกมาแล้วถ้า mark ไม่ตรงมันก็จะทำให้เครื่องไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหมุน mark ให้ตรง ดูกันว่า mark มันจะอยู่ตรงไหน นะครับ ตรงนี้นะครับเรามาดู mark จากฟันเฟืองก่อนว่าเขาจะมีรอยขีดให้ดูว่านี่คือจุดเป็น mark นะครับ แต่เราจะดูที่ตัวเครื่องนะตรงไหนนะครับ นะครับสำหรับ mark ที่อยู่ตัวเครื่องทำยังไงเราจะรู้ว่าเวลาเราหมุนตำแหน่ง mark ให้ตรงกันแล้วมันอยู่ตรงไหนก็คือมันจะเป็นตัวลูกศรชี้อย่างนี้นะครับปลายแหลมๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมุนเพลาข้อเหวี่ยง หรือหมุนจำนวนวงรอบตัวนี้ทำให้มันมาตรงกันกับจุดนี้นะครับ นี่คือการตั้ง mark ให้ตรงก่อนเราจะปลดสายพานไทมิ่งนะครับ เมื่อเราเอา รอกที่เป็นตัวตึงสายพานออก มันก็จะทำให้สายพานหย่อนนะครับ แต่เมื่อสายพานหย่อนแล้วเราสามารถดึงสายพานออกมาได้เลยนะครับ พร้อมทำการเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนะครับ นี่คือหน้าตาสายพานไทมิ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยน สาเหตุที่เปลี่ยนก็เพราะว่ามันวิ่งเกิน 150,000 กิโลแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ สัญลักษณ์ T-belt ที่หน้าปัดมันโชว์นะครับ แล้วก็ไม่หยุดนะครับ โชว์ตลอดเลยนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าต้องเปลี่ยนสายพานไทมิ่งครับผม นะครับ ในการใส่สายพานไทมิ่งนะครับ จุดที่เราต้องสังเกตก็คือหันตัวหนังสือออกด้านนอกนะครับ นะครับ เมื่อเราใส่สายพานเสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า mark ของเราตรงจุดไหมนะครับ ถ้าดูอย่างนี้แล้วนะครับ ก็สรุปได้เลยว่า mark ตรงจุดนะครับ แล้วก็ทำการประกอบรอกต่อไป
เรียกว่า